วันนี้วันอังคารที่ สามสิบเอ็ด สิงหาวันสิ้นปี กำลังออกไปประชุมทำงาน ที่กัสซันเลกาซี่ขุนตาลวันนี้มีงานมากมาย นี่ปลายเดือนแล้ววันนี้เป็นวันพระ ซื้อดอกกุหลาบมาปลูกนี่สีส้มสวยมากหน้าบ้านตื่นเช้ามานี่ สีส้มดอกใหญ่ๆนี่สีส้ม สีส้ม ฝางมาเดี๋ยวจะได้มีรูปพี่ในคลิปด้วยนี่สีแดง สีแดงมีสีส้มสีแดง ชอบมากเลยนี่มีกุหลาบ เดี๋ยวพอพี่เสร็จแล้วได้ส่งมาที่พี่จะได้มีรูปพี่ในคลิปด้วย นี่อันนี้อมรเบิกฟ้าสีแดงแจ๋เลยชอบมากเลย นี่อมรเบิกฟ้ามีสองต้น อันนี้กล้วยไม้นี่นี่แคทาลียาดอกใหญ่ๆสวยงามสวยงามสวยงามอมรเบิกฟ้า สีชมพูสองต้น สีม่วงนี่อมรเบิกฟ้าสีม่วงสีม่วง สีม่วงอันนี้ มาลัยทอง มาลัยทองสีเหลือง มาลัยทองสีเหลืองนี่ซื้อมากับมือเองเลย สวยงาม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 ชอบมากเลยดอกไม้ดอกไม้ ไม้นี่กุหลาบกุหลาบเยอะแยะเลยเอาฟางอะจับให้พี่มีอยู่ในภาพด้วย เออนิ่งๆไว้ให้พี่อยู่ในภาพ นี่กุหลาบสวยงามนี่ นี่นี่ฟางนิดนิดนึงนี่มีสะระแหน่ด้วย มีซื้อสะระแหน่ซื้อผักมาปลูกมีรังนกกระจิบ มีกุหลาบมีสารพัดเลยมีพุดขาวไว้ไหว้พระ มะม่วงออกดอกเพียบเลยนี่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 อันนั้นดอกอะไรกันไม่รู้ เยอะแยะเลยมีฝรั่งมีมะม่วงมีกุหลาบมีจำปี มีดอกพุด อันนี้มีต้นพยุงและนี่แก้วเจ้าจอมสีม่วงหนูด้านนึงแก้วเจ้าจอมแต่ไม่ยอมออกดอกเลย สวยงามสวยงามสวยงามนี่แยะนี่มะลิก็มีมะลิสีขาวเต็มเลยบ๊ายบายเอาแค่นี้กันนะคะสบายสบายสไตล์ฟ้ากระซานวันอังคารวันพระเดี๋ยวจะไปออฟฟิศนะคะสวัสดีค่ะ ครับที่บ้านทุกเช้า ทุกวัน พระสวยมาก ครับวันนี้ วันอังคารที่สามสิบเอ็ดสิงหา ตื่นมามีปลาคาร์ฟว่ายน้ำ สามหกเก้า ภาพสวยงามมากเยอะแยะ เป็นดอกมีดอกมาลัยทอง มีดอกมาลัยทองสองต้น มีมาลัยทองข้างล่างมาแฝง ดอกมาลัยทอง สีทองนี่อมรเบิกฟ้าสีม่วง อมรเบิกฟ้าสีชมพูสีพูดคู่ อมรเบิกฟ้ามีสีขาว อมรเบิกฟ้าสีขาวสีขาว มีไม้ มีลานนี่ อมรเบิกฟ้าสีชมพู กุหลาบที่กุหลาบแดง กุหลาบเพียบ กุหลาบเพียบ กุหลาบ เพียบเลย ดูข้าวโพดข้าวโพดออกฝัก นี่ก็ออกฝักกุหลาบสีส้ม สวยมากสวยมาก ดอกใหญ่ๆนะเลย ข้าวโพดออกฝักออกฝักสีมือสวยงามสีมือ นี่ข้าวโพดออกฝัก กุหลาบ ส้มสวยมาก มากเพียบ ต้นไม้ ต้นไม้แคทยาดอกใหญ่ๆบวบ บวบออกเต็มต้นเลย สีม่วงม่วงลืมไปแล้วดอก สีม่วงท้องฟ้าสีม่วงก็สวย กุหลาบกุหลาบดอกใหญ่ สวยงาม ดอกไม้มังคุด มะลิ ฝรั่งฝรั่งออกลูก ฝรั่งออกลูกเต็มเลย ฝรั่งออกลูก ต้นไม้นี่ ซื้อต้นกระท่อมมาปลูกสิบต้นนี่ต้นละสามร้อยต้นกระเปียกเดียวต้นกระท่อม แก้เบาหวานเด็ดใบมากินดูคลิป นี่ซื้อไปที่สนาม สูงสามเมตรสูงเมตรกว่าต้นละสี่ร้อยห้าสิบอันนี้สามร้อยบาทต้นกระเปียกเพิ่งเกิด ซื้อคำเที่ยง มะม่วงเต็มเลยเขียวเสวยโชคอนันต์แก้ว มะม่วงออกดอกเต็มเลย ดอกไม้สวยมาก มะม่วงเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวห่อเอาไว้ห่อไว้ ไม้ดอกอันนี้ผักสวนครัว รกๆหน่อยมีสนามได้ด้วย นี่มีสนามได้คนอยู่นี่ ข้าวโพดข้าวโพดออกฝักเพียบเลยข้าวโพดผลงานฝีมือ ข้าวโพดออกฝักเพียบเลยบวบก็กำลังออก โอ้ยอันนี้ดอกแค ได้กินดอกแคแล้วแกงส้มดอกแค ธรรมชาติสวยงามสุดๆทั้งบ้านทั้งที่สนาม ชอบต้นไม้ชอบธรรมชาติ บ๊ายบาย บ๊ายบาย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 คุณป้ากสันนะคะต้นไม้ใหญ่โต บาย ผักสวนครัวปลูกเพียบเลย โอ้ยเอาผักไปปั่นน้ำกิน อันนี้สะระแหน่ สะระแหน่นี่สะระแหน่เอามาห้อยเป็นกระถางเลยหอมหอม ทำน้ำสะระแหน่ปั่นมีมะนาวปลอดสารจากที่สวนที่ขุนตาล มะนาวออกเยอะมาก สวยงามเยอะเยอะ นี่ สะระแหน่หอมหอมนี่เด็ดสะระแหน่ นี่เดี๋ยวจะเอาสะระแหน่ เอาสะระแหน่ไปกินกับน้ำมะนาวเนี่ยเนี่ย หอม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 บ๊ายบาย ธรรมชาติสวยสุดๆพอละบ๊ายบายบ๊ายบาย